การกีฬานั้นนอกจากจะให้ความสนุกสนานและความสมบูรณ์แก่ร่างกายแล้ว ยังให้ผลดีทางจิตใจได้อย่างมากมาย นักกีฬาที่ได้รับการฝึกหัดอบรมอย่างดีแล้ว ย่อมมีใจแน่วแน่ ตัดสินใจได้รวดเร็ว มีความเพียรพยายามไม่ท้อถอย และมีความหนักแน่น รู้จักแพ้ รู้จักชนะ รู้จักให้อภัย ผู้มีใจเป็นนักกีฬาจึงเป็นผู้ที่มีประโยชน์ต่อสังคม และน่าคบหาสมาคมด้วยอย่างยิ่ง
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัวท่ามกลางคนมืดมัวเหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจตื้นตันเพียงได้มองพนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วนาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง
ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาง
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่าง ใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญในความร่มเย็น ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ
มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
ประกาศสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคต
พี่น้องทั้งหลาย ผืนดินทั่วทุกระแหง ถูกประทับด้วยญาตราแห่งพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงประกาศพระปฐมบรมราชโองการ ให้เป็นที่ประจักษ์ยังทศพิธราชธรรม พระราชทานแด่ประชาชนของพระองค์ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ตั้งแต่บัดนั้น จวบจนบัดนี้ พระเสโทแห่งในหลวงรัชกาลที่เก้า ได้ชุ่มฉ่ำแก่คนไทยทุกหมู่เหล่าไปทั่วล่า หากแต่บัดนี้ เมื่อแสงพระสุริยาขึ้นท้องนภา จวบจนจันทราหมุนเวียน เปลี่ยนเปล่งประกายแสดง ความมืดมนคลืบคลานหัวใจประชาชนคนไทยไปทั่วล่า ในหลวงในความทรงจำด้วยหลักทศพิธราชธรรมแห่งความบริบูรณ์ ท้องฟ้าเปิดจ้า ส่องแสงทองผ่องอำไพในสมัยการยุคใหม่ ด้วยพระหน่อเนื้อแห่งองค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า ปรากฏทศบรมกษัตริย์รัชกาลที่สิบ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณกลับคืนสู่แผ่นดินไทยอีกครั้งคราว คลื่นจังหวะชีวิตของคนไทย ผันผ่านสายลมโชยมา แมกไม้สายธารที่โอบอุ้มมาแต่การนั้น หล่อหลอมทุกชีวิตให้เป็นหนึ่งเดียว ด้วยสายน้ำพระทัยชโลมจิตผสานใจทุกปวงชน